เฮ้ย อะไรวะเนี่ย USB Guitar อะไร Audio USB Mail Interface Mono สายกีตาร์ ฮะ ต่อ เข้าคอมพิวเตอร์อัดเสียงได้เลยเหรอ น่าลอง ลองซื้อดูแล้วกัน ไป
เฮ้ย Super Hero Audio
มาแล้ว นี่ สายแบบเขาเลย สั่งซื้อมา2ชุด สวัสดีครับกับ channel Super Hero Audio เอาวันนี้ก็ เช่นเคยมีอะไรมาแกะเล่นกันนะ หลังจากที่เข้าไปดูใน เว็บ เนี่ยเว็บขายของออนไลน์ ไปเจอเข้าก็เลย ลองสั่งมาดูว่า มันจะ ใช้ได้จริงๆหรือเปล่านะฮะสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วก็ ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวลองมาเล่นดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผม ได้มาแล้วล่ะ นี่ สั่งมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวมาลองพร้อมกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ไป เจอกัน มาแกะกันดูหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะ สายออกกัน ข้างหนึ่งเป็นแจ็ค โมโนนั่นเองฮะ เสียบกับกีตาร์ อีกด้านหนึ่งเป็น USB ที่เขาบอกเป็น interface ได้ มีไฟอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาลองกันดูเลยว่า ต่อมาแล้วเป็นยังไง โอเค มา ผมก็จะเสียบมันเข้าหน้าคอมพิวเตอร์ไปเลย นี้ อ่ะ มีเสียงติ่งดิ้งขึ้นมาแล้ว น่าจะต้องค้นหา driver นิดหนึ่ง driver อ๋อติดตั้ง driver ด้วยตัวเองนะฮะ อันนี้เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งผมเสียบไว้กับกีตาร์ก็แล้วกัน เสียบไปเลย อันนี้แจ็คผมแข็งนิดหนึ่ง อ่ะ เสียบเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองกันดูว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วกัน เดี๋ยวไปดูที่หน้าจอด้วยวิธีการเซตนะฮะ เพราะมีวิธีการเซตของเขา ตอนนี้ เป็นไง มองเห็นปะ มันเป็นไฟสีเขียวขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอด้วยแล้วกัน เขามีคู่มือให้มานะฮะ เป็นแบบนี้ คู่มือการต่อ เดี๋ยวลองเซตตาม ค่าที่เขาบอกมาก็แล้วกัน ลองเซตดู นี่ดูกันที่หน้าจอไปเลยฮะ ไป Control Panel แล้วก็ Hardware and Sound อันนี้ เป็นเสียงที่เราจะฟังครับ Playback เราจะฟังเสียง จากตัวไหน ตอนนี้ผมต่อเป็น on board ก็คือไม่ได้ใช้ audio interface นะฮะ ก็จะใช้ on board จาก main board คอมพิวเตอร์ ตัวนี้ recording ก็คือไมโครโฟนตัวนี้มันขึ้นอยู่แล้ว เขาบอกให้เลือก property ที่ไมโครโฟนที่เป็นชื่อของเขานะครับ มันก็จะเป็นชื่อ USB audio device แล้วก็เลือก property ออกมาแล้วนี่ ก็กด listen เพื่อจะฟังเสียง this device แล้วก็เลือก ที่เราจะฟังตรงไหน ปกติมันจะขึ้นที่ default playback device อยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือก ตัว sound card ของเรา เฮ้ย ดังแล้ว อ้าว ดังแล้ว ดังแล้ว ตอนนี้ผมต่อ line out ที่เป็นช่องหูฟังมาเข้าตู้แอมนะฮะ ตู้แอมของผม โอเค มันดังแล้ว ตรงนี้เลเวลก็ปรับได้ ดังไปไหม เฮ้ย เดี๋ยวเรามาลองเล่นดีกว่า ว่ามันเล่นกับอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็คือเซตเรียบร้อยนะครับ Playback ก็คือเป็นเสียงที่เราจะออก อันนี้ก็คือเสียงที่ออกจาก sound card ของคอมพิวเตอร์ test เสียงก่อน ไมโครโฟนก็ต้องเป็นชื่อแบบนี้ โอเค แสดงว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเล่นกับอะไรดีเนาะ โปรแกรมอะไรดี แอมเลนก็ได้ มันจะดังหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ ไม่ดังฮะ มันเหมือนจะมีสัญญาณนะฮะ อันนี้เปิดเป็นแบบ standalone ผมขอเซตดูนิดนึงก่อน Copy reference output USB device ไม่ดัง มีสัญญาณเข้านะ แต่ว่ามันไม่ออกนะ เดี๋ยว Channel Bypass on ก็ไม่ดังไง โอเค ปิดไปแล้วกัน <laughs> แล้วอีกโปรแกรมหนึ่ง ลอง Bias ดูบ้าง อันนี้จะเล่นแบบสด เฮ้ย เหมือนจะมาครับ Bias อ้าว มาครับ Bias มาฮะ เดี๋ยวผมจะลอง โอ้โห จี่มากมากมาย แฟดฟัด มันก็มีความหน่วงอยู่ มีความหน่วงอยู่บ้างนะฮะ ถือว่าหน่วง เดี๋ยวเปิดเกจนิดนึง เยอะๆเลย ก็เล่นได้นะ เล่นได้แต่ว่าผมว่ามันหน่วงหน่วง หน่วงหน่วงหน่อย อาจจะเป็นที่ sound card onboard ของแต่ละท่านนะฮะ ของผมก็ผมว่า sound card ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะ ก็ยังหน่วงนะ เดี๋ยวลองเลือก สไตล์ metal ดูแล้วกัน metal metal heavy metal โอ้โห gate ไม่ได้เปิด เปิด gate เยอะๆเลย โอเค มาอยู่เหมือนกันนะฮะ เสียง เดี๋ยวเปิดตู้นี้อีกนิดนึงแล้วกัน อันนี้ผมจะใช้เสียงที่มันออกจาก กล้องเลยแล้วกัน ก็ ใช้ได้นะ มีเสียงอยู่ เดี๋ยวลองอีกสักโปรแกรมหนึ่ง มันมีไบแอส2ตัว ผมจะลอง TS1 ก็ได้ ได้ไหมTS1 ก็ติดนะ ก็ได้อยู่ เสียงก็ออกมาอยู่นะฮะ เดี๋ยวทีนี้เอาอะไรต่อดี ลองอัดเสียงดูแล้วกัน ง่ายๆแบบใน Sony Vegas มันจะขึ้นไหม ก็สร้าง track audio ขึ้นมา กด เป็นอัด track เอาไว้ มีสัญญาณนะ แต่ว่าตัว Sony Vegas นี่มันเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปไม่ได้ตั้งแต่แรกนะฮะ มันเหมือนกับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมอนิเตอร์เสียงได้หรือเปล่า คือมอนิเตอร์เสียงเอฟเฟกต์ เดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์เข้าไป อย่างนี้เลย แบบว่าใส่แบบมึนๆเข้าไปนะ Ambient รอนิดนึง มันอยู่หน้านี้นะฮะ พอดีผมมี2จอ ไม่ขึ้นนะ ให้ดูว่าขึ้นวะ ลองดูก่อน ลองเลือกเสียงดู ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เดี๋ยวลองอัดไปก่อนแล้วกัน อัดเป็นเสียง dry ไว้ก่อนนะฮะ ผมจะลองอัดเสียงเป็น dry ไป โอเค มา ลองดูว่า มันจะเสียงเอฟเฟกต์ออกมายังไง โอ้โห มันก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์อยู่ใน โอเคมันก็เป็นเสียงออกเอฟเฟกต์ออกมานะมันเหมือนเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปแต่ว่าตอนอัดเรา มอนิเตอร์เสียงขึ้นมาไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะก็ไม่รู้ลองไปเล่นกันดูแล้วกันสำหรับเจ้าอะไรวะ สายที่ซื้อมานี่มันมาจากจีนอ่ะผมมี2ชุดซื้อมา2ชุดสั่งมา2ชุด ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวมีกิจกรรมเล่นกันดีกว่าถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะก็คอมเมนต์มาข้างล่างแล้วกันว่าผมจะให้จัดกิจกรรมอะไรผมให้2เส้นไปเลยนี่ที่ติดอยู่อีกเส้นหนึ่ง ก็ให้ไปเลยแล้วกัน <laughs> ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาข้างล่างแล้วกันนะครับว่าอยากจะให้ทำกิจกรรมอะไรเพื่อจะได้แจกไอ้สาย2เส้นนี้แล้วที่ผมสั่งมาก็แล้วกันฮะสำหรับคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิธีการแกะกล่องแล้วก็ทดลองใช้กับเจ้าตัวUSB ที่ต่อกีตาร์โดยตรงเลยฮะก็ ประมาณนี้ ปัญหาอะไรก็มันก็เล็กๆน้อยๆว่ากันไปสำหรับคน เล่นสนุกๆประมาณนั้นมากกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนครับ
เฮ้ย Superhero Audio.